อย่าอย่าละนายกาวันนี้มันช่างดีจริงๆที่กูจะไม่มีวันตายอ่ะ
มึงตายแล้ว
โอ้ no กูตายแล้ว
<laughs> เอาชิบหายเฮ้ย heavy มันตายแล้วงั้นหรือ
ใช่กูตายแล้ว
ทำไมทำไมนายถึงตายเหรอเพื่อนฉันเองก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันพอจะรู้อยู่บ้างนะตายแล้วโอเคอย่างนี้ได้กินก็ได้
นายตายแล้ว
ว่าไงเพื่อนฝูงมีอะไรช่วยบ้างเฮ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ไอ้ heavy มันตายแล้ว
ไอเฮฟวี่มันตายแล้ว
ไอ้ heavy มันตายแล้วยังเงินลือ
ใช่ สรุปแล้วไอ้ heavy มันตายยังไงวะ
เออไม่รู้สิเพื่อน
ไม่รู้ไม่เชื่อฉันจะสืบเรื่องนี้เองฉันต้องต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้ heavy มันตายเพราะอะไร
ว้าวจะเป็นคำพูดที่ลึกซึ้งมาก
ใช่เลยเพื่อนใช่เลย
ทั้งหมดแถวตรงไอ้ heavy มันตายแล้วยังงั้นหรือ
ใช่ heavy มันตายเราไม่รู้
แล้วมันตายเพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะจะช่วยพวกนายเอง เฮ้ยนี่อะไรนี่ นี่ไงเบาะแสนี่แหละคือสิ่งที่ฆ่า heavy
ปืนฆ่าเฮฟวี
ปืนฆ่าเฮฟวี่ใช่
่
heavy ถูกฆาตกรรม
เชีย หลบไปเจมาแล้ว
เอ๊ะ
หลบจ้า ไม่ต้องห่วงเจมาช่วยแล้ว
จุบไง
กูโดนสืบแล้ว
จากการวิเคราะห์ของเจไอ้ heavy มันตายแล้วแล้วมันตายเพราะอะไร
จากการชันสูตรของเจ
ไอ้ heavy มันถูกฆาตกรรมพระเจ้าใครก็ได้บอกทีว่าใครเป็นคนฆ่าเฮฟวี่วะ
โอ้ เอาล่ะหมดธุระของเจแล้วงานนี้เจขอบายแล้วกันล่ะ
แล้วแล้วยังไงต่อ
จันโดวันนี้มีเรื่องให้หนุกๆเยอะๆเลยดูนี่สิไอ้
เฮ้ยไม่เฮ้ยมาทำไมวะ
heavy มันตายแล้ว แล้วมึงตายยังไงอ่ะเพื่อนมึงตายจริงๆเหรอเพื่อนแล้วยังไงใช่สเกลเขาตายกลับบ้านมึงไปโธ่ไอ้พวกเวรกูไม่ได้อามองอัสอยู่ที่บ้านกูก็ได้วะไปเถอะแม่
แล้ว ไอ้เหี้ยนี่น่ารำคาญ
เนาะใช่เอาละพวกเรากลับมาตัวที่สำคัญกันเถอะเฮ้ย
กูคิดว่ากูตายแล้วนะ
Holy shit
เชี่ยไอ้ตายเออสเกลเจ๊ก็ตายด้วย
พ่อนั่นไงใช่คนที่ฆ่า heavy หรือเปล่า
อ่ะใช่
เออ
เฮ้ย
อีนี่ เป็นคนทำเองอย่างนี้อ่ะ แต่หนึ่งสุดพิเศษจ้า เออได้ไปเพราะว่าอิ่มแน่ แต่อีนี่รู้เบาะแสนะมันไงเป็นคนค้า
ฮะ นายรู้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่หรอก อีนี่แค่รอเล่นจะจะลืม
<laughs> เฮ้ยไม่พวกนายฉันนี่แหละเป็นคนฆ่าแกมันปีศาจ
ทำไม
แกรู้อะไรไหมแกมันไอ้น่าเกลียดอ้วนก็อ้วนชอบกินภาษาสีประชาชนเหมือนใครบางคนนี่แหละประชาชนแม่งรวมมาทวงกันอยู่เนี่ยแม่งไม่ยอมลาออกอีก
Engineer จุดเถอะ Engineer กูไปหยุด Engineer Engineer ไอ้ยี่ Engineer
โอ้ย heavy ช่วยหุบปากหน่อยได้ไหมตอนนี้นายตายแล้ว
ไม่ได้มึงต่างหากเนี่ย
อ้า
ฮ่าฮ่าทำไมต้องชนะทำ
เอาล่ะในเมื่อทุกอย่างกระจ่างแล้วนั้นจะขอตายด้วยเลยกัน
กูบอกแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีที่จะต้องไม่มีใครตาย
ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic Tv ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผมอยากให้ผมพากย์อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้บายจ้า